คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธนะครับที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้าน ก่อนอื่นครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่ อยู่ในบ้านนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับแอดได้หกกับเก้า เต็มเบลนะครับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็ให้โชคหกเก้านะครับรับทองเด้งก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านต่องวด แอดก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันเราลุ้นเราชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอกคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับจะเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดาสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แค่ใบนะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระ ยิ่งจะดีนะครับก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสัง มหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนสังเอเตนะ ยเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยทีทังหูรูหูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพลังก็จุดเรียบร้อยแล้ว นะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียง เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ขอบุญบารมี เหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านต่องวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นแต่ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิป นะครับเผื่อมีโชคด้วยกันงวดที่แล้วแอดมินก็เห็นเป็นหกเก้าแปลให้อยู่นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบในทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ